เรียนเชิญทาง ท่านผู้เสนอร่างท่านเท่าพิภพเชิญครับ
ครับ ครับผม ท่านประธานที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสานบางประกอบพรรคประชาชนครับ ผมในฐานะผู้เสนอร่างครับขออ่านหลักการและเหตุผลนะครับหลักการครับคือการแก้ไขพรบ สรรพสามิตฉบับที่จุดๆๆครับแก้ไขเพิ่มเติม เพื่อให้ กำหนดให้ผู้ประสงค์ผลิตสุราเฉพาะเพื่อการค้าที่ต้องขออนุญาตผลิตครับและกำหนดกรอบ ให้หน่วยงานที่รับผิดชอบสามารถกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการขออนุญาตผลิตสุราเพื่อการค้าอย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นนะครับก็เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งห้าสามครับร่างนี้ครับท่านประธานก็ได้เข้ามาในสภาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองร่างเหมือนเดิมเป๊ะๆครับตั้งแต่ครั้งก่อนที่ได้เป็นฝ่ายค้านนะครับแล้วก็มีเพื่อนฝ่ายค้านเนี่ยก็เป็นรัฐบาลก็ได้โหวตรับเห็นชอบไปในหลักการนี้ไปแล้วรอบนึงแต่ก็เสียดายครับเป็นพรบของฝ่ายค้านที่แพ้ไปสองคะแนนในรอบก่อนครั้งนี้ก็เป็นเรื่องยินดีนะครับผม ใจกว้างครับที่ขอบและขอบคุณเพื่อนสมาชิกพรรคฝ่ายรัฐบาลครับที่ได้ยื่นร่างมาประกบ ร่วมพิจารณากับผมด้วยนะครับ ก็ร่างนี้ครับท่านประธานเป็นพรบสุราก้าวหน้าเนี่ยก็เป็นนโยบายที่ผมขับเคลื่อนมานะครับตั้งแต่ก่อนเป็นสสเนาะก็อย่างที่ทราบข่าวครับว่ามีแต่ก่อนผมก็เคยโดนจับเพราะทำเบียร์ขายนะครับแล้วก็เป็นที่มาและเป็นแรงบันดาลใจให้ผมต้องมายืนอยู่ตรงนี้ครับ แล้ววันนี้ครับมันจะเป็นบทพิสูจน์ครับว่าสภาและระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันสามารถทำให้คนที่ตัวเล็กตัวน้อยได้สู้กับทุนใหญ่ได้สู้กับระบบและเปลี่ยนแปลงประเทศและกำหนดอนาคตของตัวเองได้ครับในรายละเอียดของร่างฉบับนี้ครับมีอยู่สองส่วนด้วยกันครับหลักๆครับ ก็คือการปรับแก้นะครับเงื่อนไขนะครับในกฎกระทรวง ที่กำหนดนะครับมีปริมาณขั้นต่ำต่างๆมีข้อกำหนดจำกัดรายย่อยต่างๆครับอย่างอาทิเช่นครับในปัจจุบันที่แม้มีการแก้ไขไปแล้วแต่ผู้ผลิตเบียร์เนี่ยก็ไม่สามารถที่บรรจุกระป๋องได้หากจะบรรจุกระป๋องได้ ต้องผลิตเบียร์ปีละขั้นต่ำนะครับ เจ็ดจุดสอง ล้านลิตรครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคอย่างมากครับเพราะว่าธุรกิจเนี่ยหรือการบรรจุกระป๋องเบียร์เนี่ยจริงๆไม่ต้องเป็นต้องเป็นโรงใหญ่ไม่มีเหตุผลครับที่จะจำกัดรายย่อยไม่ให้เข้าสู่ตลาดนี้เช่นกัน และอันที่สองครับที่เป็นส่วนสำคัญที่อยากให้เพื่อนสมาชิกให้ผ่านจริงๆครับเพราะว่าโดยธรรมชาติครับหลายคนเป็นสสต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงภาคใต้ ก็จะมีวัฒนธรรมการ ทำสุรากั่นหรือว่าเหล้าขาวนั่นเองนะครับซึ่งเหล้าขาวเนี่ยก็หลายคนครับเริ่มมีการทำให้เป็น สินค้าที่พรีเมียมมากขึ้น มีราคามากขึ้นครับแต่ก็ติดครับถ้าอยากให้พรีเมียมกว่านี้เราสามารถทำไทยวิสกี้ได้ โดยการบ่มซึ่งตามกฎกระทรวงตอนนี้ครับมันโดนจำกัดอยู่ครับท่านประธานเพราะต้องทำ วันละ เก้าหมื่น ลิตรต่ออ่าขอประทานอภัยครับ สามหมื่น ลิตรต่อวันครับเพื่อทำเป็นสุรา ชนิดพิเศษตามกฎกระทรวงของสรรพสามิตนี้เองครับซึ่งร่างของผมเนี่ยใจความเนี่ยมันก็จะไปจำกัดไม่ให้มีการตั้งข้อจำกัดเหล่านี้ครับเพื่อให้ผู้ประกอบการรายย่อยเข้าสู่ตลาดและสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนา ผลิตภัณฑ์ของเขาได้ครับและในส่วนที่สองครับที่ แก้ไขครับแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจและอาจจะทำให้คว่ำร่างนี้อยู่ดังนั้นผมขออธิบายครับ เรื่องการผลิตสุรากินเองที่บ้านหรือใช้ในงานบุญต่างๆเนี่ยที่ผมบอกว่าร่างนี้ควรจะบังคับใช้กับคนที่ทำเป็นการค้าคนที่ทำเองที่บ้านเนี่ยก็ควรจะทำได้ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับหลายๆประเทศก็มีกฎหมายที่เขาไม่ได้มากำกับดูแลการที่ทำเองที่บ้านด้วยหนึ่งมันเป็นหลักเสรีภาพครับในเรื่องของละโหฐานและชีวิตส่วนตัวของประชาชนครับที่รับรองโดยรัฐธรรมนูญดังนั้นเนี่ยการทำเองที่บ้านรัฐก็ไม่ควรจะเอื้อมมือมาถึงในที่บ้านเราครับ และสองครับก็จะมีข้อกังวลนะครับก็ผมว่าหลายคนก็เตรียมสคริปต์รอแล้วนะครับก็อาจจะต้องลบสคริปต์หน่อยนะครับ กลัวว่าการทำเองที่บ้านเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์เศร้า เหมือนยาดองมรณะหรือไม่ผมถือโอกาสนี้ชี้แจงครับการผลิตสุรา และการกรณียาดองมรณะเป็นคนละเรื่องกันเลยครับ เพราะกรณียาดองมรณะเนี่ยเป็นสองพี่น้องที่เขาซื้อเอทานอลบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ไม่มีการควบคุมครับ ซื้อใน Lazada ได้ครับ เอามาผสมครับไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองด้วยซ้ำครับมาผสมแล้วบังเอิญก็ไม่รู้เป็นอะไรครับก็ไปเอาเมทานอลซึ่งไม่สามารถกลั่นจากพืชที่เราใช้ทำสุราได้ครับอย่างเช่น ข้าวหรือข้าวโพดเป็นต้นที่มักนิยมใช้ในไทยหรือแม้กระทั่งโมลาสหรือกากน้ำตาลเอง ดังนั้นครับ ผมกล้าการันตีครับว่ายังไงก็ตามการทำสุราแม้จะทำกินเองที่บ้านไม่มีความรู้ใดๆก็ตามเนี่ย ถ้าไม่ใส่เมทานอลที่เกิดจากการกลั่นของอุตสาหกรรมปิโตรเลียมมาใส่ยังไงปลอดภัยอยู่แล้วมิเช่นนั้นครับมนุษยชาติก็คงตาบอดไปกันหมดแล้วใช่ไหมครับท่านประธานเพราะว่า คนสมัยก่อนเขาก็กลั่นเหล้ากันมาเอ๊ะทำไมไม่ไม่เกิดขึ้นมันเกิดจากการอุตริเท่านั้นเอง ผมจะยืนยันด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ครับ เพราะว่าบางครั้งผมเข้าใจเพื่อนสมาชิกครับหรือว่าประชาชนเมื่อ คือบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้กลัวความมืดครับ แต่เราแค่ คิดว่าในความมืดเนี่ยเรากลัวความไม่รู้เนาะดังนั้นเนี่ยผมจะฉายไฟครับว่าขั้นตอนการเกิดเมทานอลในการผลิตสุราจริงๆแล้วมันเป็นไปได้ยากมาก นะครับ กฎกระทรวงของสรรพสามิตเนี่ยได้ตั้งมาตรฐานไว้ครับว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสุราเนี่ยจะมีเมทานอลได้เนาะซึ่งจริงๆแล้วความอันตรายของมันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วเมทานอลจะเกิดจากการกลั่นได้เนี่ยต้องมีเอนไซม์เรียกว่า พี เอ็ม อี ครับท่านประธานไปย่อยเพคตินครับซึ่งพบมากในผลไม้ประเภทเปลือกครับอย่างองุ่นอย่างพีชเป็นต้นซึ่งประเทศไทยไม่ได้ใช้อันนี้มาทำครับแต่ใครกินบรั่นดี เนี่ยก็จะเยอะหน่อยแต่ก็ไม่เป็นอันตรายใดๆนะครับดังนั้นครับการผลิตสุราเองที่บ้านจึงไม่เป็นอันตรายอย่างแน่นอนครับและเป็นการส่งเสริมสิทธิ เสรีภาพของประชาชนในบ้านของตัวเองด้วยซ้ำ ท่านประธานครับ ด้วยเหตุ ผมก็อยากขอให้เพื่อนสมาชิกนะครับว่าวันนี้เราทำงานกันมาด้วยดีครับก็อยากให้ รับทั้งสามร่างครับแล้วผมก็พร้อมนะครับที่จะลุกขึ้นมาอีกรอบในตอนสรุปเพื่อตอบคำถามท่านหากมีการคาใจในประเด็นใดๆแต่ผมก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมอธิบายไปก็น่าจะชัดเจนกับสิ่งที่ท่านได้รู้สึกเคลือบแคลงใจในร่างของผมนะครับขอบคุณมากครับ